สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้ก็มีกับผมแคสเกมมิ่งทีวีห้าห้านะครับวันนี้ครับเรามาอยู่ใน เออเซิร์ฟครับบนเตียงหรือเซิร์ฟของคนอังกฤษครับ เออผมไม่มีทีมครับเออผมเป็นคนเล่ร่อนทีที่ไม่ครบเออเพื่อนไม่ครบเออเพื่อนไม่ครบกูจะคบเพื่อนวายตายแล้ววัด เดี๋ยวผม คุมคุมเตียงด้วย นะครับอืมครับเออตอนนี้หมาไม่เห่าบักบักบักครับ หมากูไม่ผอนเว้ยวันนี้ วันนี้อารมณ์ดีเหรอหมาไหน หมาไหนจะขี้ดังครับมันนอนแล้วครับ เออมันนอนนะเออมันเลยไม่เห่า เออผมปล่อยมันนอนผมขี้เกียจฟังเสียงมัน ได้ฟังเสียงมันเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย มึงถึงกับรู้สึกเลย รู้สึกอะไรเหรอ รู้สึกว่ากูเป็นเอดแห่ ครับเออครับถ้าคุณอยากให้ผมเล่นเซิร์ฟอะไรก็ เอาชื่อเซิร์ฟนั้นมาให้ผมด้วยนะครับว่าผมก็จะไปเล่นให้ดูนะ หรือว่าจะเป็นแอดมินแอดเปิลแอดเปิลเออเฮ้ยเออเฮ้ย นะครับอืมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมครับ อันนี้นะครับอ่า ปุ๊บปุ๊บอ่าครับ ปุ๊บอ่าครับอ่า เดี๋ยวเอาเหล็กก่อนเอาเหล็กกันละเอาบลัก เดี๋ยวต่อไปกลางเลยนะเออ ต่อไปกลางเลยเซิร์ฟนี้น่าจะไม่ bug ไม่ bug นะเออไม่ bug เว้ย ถ้ามัน bug นะผมขี้เกียจเว้ย คือว่าถ้ามัน bug เว้ยผม ผมผมไม่ชอบกันเวลามัน bug ไม่ให้ทำบล็อกอย่างเงี้ยโคตรเกลียดเลยอะ เออครับเออแล้วก็ต่อไปเลย อืมครับอ่ะ อืม อืม อ่ารีบกลับนะรีบกลับรีบกลับรีบกลับดิรีบกลับดิรอรออะไรครับ รออะไรล่ะรอ รอพ่อ ให้ใครมันหยุดหายใจ ครับเออ เด็กดีครับ กินอาหารกินอาหารปั๊บปั๊บปั๊บเออ โอ้จับตาแล้วกู เออเล่นคนเดียวมันก็สนุกนะเพราะว่าไม่มีใครแย่งเว้ย เออมันก็ ครับผมได้ตามสบายเลย เชื่อไหม มันสนุกมากจริงๆ เออถ้าเล่นคนเดียวอยู่ในเซิร์ฟเนี้ย โอ้โหชนะครับ เออเพราะคนอังกฤษก็ไม่น่าจะสู้คนไทยได้แหละนะ อืม เออมั่นใจเกินไปแล้วกู เอออย่างกับกูเป็นจอมมันสเตอร์แจ็คโรติโฟเนี่ย วอตนะครับอ่ะ ธนูนะครับเออธนูคือผู้ยิ่งใหญ่ คนละอย่างแล้วไม่ใช่พี่เต้เว้ยธนูไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่เพราะในเซิร์ฟนี้ธนูคือ อันที่กากที่สุดเลย เพราะมันยิงว่าว คุณครูสอนการยิงว่าวครับ ว่าวว่าวโอ้โห มันยิงว่าวเว้ยมันไม่ยิงเลย ดูดูยิงก็ไม่ไป โคตรกากเลยโคตร ผมบอกแล้วมันกาก อืม ของพวกเนี้ยจะไม่มีอะไรเนี่ยเออ เดี๋ยวเอาของมานะเออเออ เออเออ เอากล่องมานะครับเออสีผมก็เป็นสีคนเดียวนะ ที่ไม่มีทีมครับเออเพราะว่า ทีมเพื่อนไม่ครบครับเออเพื่อนไม่ครบเป้ โคตรเที่ยเลยแต่เพื่อนไม่ครบ อ่ะกันหานี่ดีครับ บุ้มบุ้ม บุ้มอันเนี้ย เท่านี้พอเลย เออครับเออกันฐานไปเออเดี๋ยวผมจะไปเล่นเซิร์ฟบนเตียงให้ดูเยอะๆเลยนะครับเออ แต่อันนี้ก็เอาครั้งเดียวก็พอละ ว่าอัดเยอะนะครับเดี๋ยวผม เออเดี๋ยวที่อัดคลิปมันไม่มันไม่ส่งให้เว้ยแล้วมันเป็นอะไรที่เปลี่ยมากเว้ย ผมเป็นคนที่ขี้เบื่อ ดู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 โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรา เออเก็บธนูไปด้วยเออ เออธนูธนู อืม ให้มันเปิดกล่องไม่ได้อะ เปิดได้ยังเปิดกล่องไม่ได้ครับ ว่าที่อะไรสัตว์ ชุดก่อนก็ใส่ไม่ได้ เป็นไรกันวะเนี่ยโอ้ มันโคตรเที่ยอะไรกันวะเนี่ย เออ โอ้ไปบุกดีกว่า อืมเดี๋ยวไปเอาของไปบุกกลางก่อนนะครับเพราะมันไม่มันไม่ไปกลางแล้วพวกมัน รู้สึกว่ามันจะไม่ไปกลางใช่ไหม เย็ดเดี๋ยว เอาดาบไปด้วยครับเอาดาบเห็นกระดากเลย คงจะสู้กับมัน ไหว นะ อืม เออครับผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับเออเออ ครับ เออ เออเดี๋ยวไปดูคนนะครับ ปึ๊บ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  โอ้โหชุดเกราะ เด็กมาเว้ย เอื้อของกู อีเหี้ยของกูสู้มากับตายแล้ว ช่างมันครับช่างมันช่างมัน ของเราหาใหม่ได้แต่จิตใจเราหาใหม่ไม่ได้เพราะกูไม่มีจิตใจเฮ้ ไก่ชอบเอากหักเพราะว่ามีประโยชน์ ครับ อ่ะครับเดี๋ยว เออผมก็ดูอะไรไม่รู้นะครับช่องอะไร ไปลืมดูครับ เออดูดูตั้งแต่ปหนึ่งแล้วยังดูปหนึ่งอยู่ เฮ้ยเฮ้ย คิดจะทุบเตียงพี่เหรอ จะทุบเตียงพี่เหรอจะทุบเตียงพี่เหรอ อะไรครับอะไรครับคิดจะทุบเตียงพี่เหรอคิดจะทุบเตียงพี่เหรอคิดจะทุบเตียงพี่เหรอ อืมคิดจะทุบใหม่ได้นะเว้ย เยอะไอ้น้อง มามามาจะบวกเหรอจะบวกเหรอ จะบวกเก่งเหรอพีพีเอื้อเอื้อกูตายไอ้เหี้ยกูพีพีเก่งเนี่ย อืม เออครับมันไม่กล้ามานะครับว่า มันเห็นจากนี่แหละมันจะกล้ามาทุบเหรอเนี่ย ทุบสิบชาติสิบตีก็ไม่พังหรอกเพราะกูเป็นอิฐใส่ ครับอะไรไม่รู้ เอออะไรไม่ขึ้นนะครับเออช่างมันนะครับ เดี๋ยวอัดเตียงให้ดีที่สุดเท่าที่จะอัดได้ คุมเตียงไหมคุมเตียงว่าวผิดว่าวผิด ว่าวไหมว่าวไม่ได้ เออครับเออ อีเหี้ยเออ เออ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  เออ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  อีเหี้ยกูเกิดไม่ได้เว้ย มึงคุมมึงทุบเตียงกูไม่แตกหรอก เออจริงๆอ่ะมึงทุบเตียงกูไม่แตกอ่ะเออไปเลย บ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยว ทุบกล่องนะเออทุบกล่องมาวางก่อน เออ ครับเดี๋ยวเรา มา ต่อกันเลยนะครับ ครับ อ่าเดี๋ยว เราคุมเตียงเสร็จแล้ว เออ แพ้ครับแพ้ ไอ้นี่ก็แพ้ครับเออว่ายังไงก็สู้มันไม่ได้อยู่ดีอะ ดีมันโคตรตีเรือเลย เดี๋ยวลองขึ้นมาครับเดี๋ยว เออเอาเหล็กก่อน ปุ๊บ จึ๊บ เดี๋ยวกลับก่อน เออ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 
ข้างที่เจ้า
เตียงก็ได้แต่เพื่อทุบดีๆหน่อยนะเพราะว่ากูเนี่ยไม่ให้ทุบหรอก อ่ะรอกันนะครับ ครับเดี๋ยว อ้าวแพ้ตายเลยครับเออ สำหรับคลิปนี้ครับก็จบกันเท่านี้นะครับถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟอื่นครับก็ ไปกดตรงไหนตรงนู้นตรงนู้นอะไรก็แล้วแต่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับนี้ สวัสดีครับ